ครับ นี่ ใบตองนะครับจะพาไปดู กับดักหนูนะครับ หนูนะครับที่มาทำลายข้าวนะครับ ก็เลยดักเอาซะเลยนะครับ นี่ไปลูกลูกทางนี้ มามามาลูก
还有啊。
อืม เดี๋ยว เราจะลบเรือ กระดักมันไหนลูก นี่ไงไม่โดนลูก
ไหน
นี่ นี่ครับ ไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับ ครับต้องวาง กับดักตามขนาดครับ ที่รอย หนูจะคัดได้ไหมลูก
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เอาไป มีตรงนั้นอีกอันหนึ่ง ครับจะวางเป็นแนวเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะครับ ได้ไหม เอาลูก นี่ครับ ใบตองกับเราจะไปดูนะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ไปดู
ไหน อ๋อมีตัวนั้นอีกอันนึงนะครับ ไป โอ้ ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ อากาศอากาศเริ่มแจ่มใสนะครับเนาะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะครับ วันนี้หนูไม่มานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ มาดูนะ ครับวางกับดักไว้รอบๆนานะครับ ไม่งั้นนี่หนูนะครับ เข้าทำลายหมดเลยนะครับพี่น้องครับ
อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ตัวนี้ครับ ไม่โดนนะครับ
แต่บัดนี้ค่ะอาจต้อง
นี่ครับนี่คือเวลาหนูเข้ามาครับ มันจะเหยียบนี่ครับ กัดตรงนี้ครับกัดดักตรงนี้แหละ วางรอบวางรอบรอบนาเลยนะครับ
วันนี้ไม่ได้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ